เรตติ้งละครหมอหลวงกับรักร้าย เรียกได้ว่าถือเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากสองช่องดังอย่างวัน สามสิบเอ็ด และช่อง สาม พร้อมใจกันปล่อยละครเรื่องเด็ดออกมาชน ซึ่งนอกจากเนื้อเรื่องจะเข้มข้นไม่เหมือนกันแล้ว ยังนำแสดงโดยพระเอกนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยด้วย เพราะช่องวันก็ได้ปล่อยละครรักร้าย นำแสดงโดยนางเอกคนดังอย่างใหม่ดาวิกา ประกบสองพระเอกสุดฮอตของยุคอย่างเจเจตพิพัฒน์และมิวสุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ออกมาให้ติดตามกัน โดยเรตติ้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนั้นได้ไป หนึ่งจุดสาม ในขณะที่ช่องคู่แข่งก็ไม่น้อยหน้า แถมเรตติ้งยังชนะแบบขาดลอย เพราะช่อง สาม ได้ปล่อยละครหมอหลวง นำแสดงโดยมาริโอ เมาเรอร์ และคิมเบอร์รี่ แอนโวเทมัส ออกมาชน โดยได้เรตติ้งวันเดียวกันนั้นไป สามจุดสาม ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ โดยส่วนใหญ่ก็มองว่าที่หมอหลวงได้เรตติ้งไปเยอะกว่าน่าจะเป็นเพราะแนวละคร เพราะหมอหลวงทางช่อง สาม เป็นละครแนวเบาสมอง และสอดแทรกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ หลายคนจึงชอบดูมากกว่านั่นเอง แม้เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมนักแสดงจากทั้งสองช่องเลยนะคะ เพราะต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว แฟนๆชอบแนวไหนชอบคนไหนก็สามารถไปติดตามกันได้